ทีดีดีเซเว่นมัมเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจจารเฮ้ยทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน คริสตศักราช 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก ฟูแล่มแพ้เชลซี 1-2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ส 0-1 อิปสวิชทาวน์แพ้อาร์เซนอล 0-4 เลสเตอร์ซิตี้แพ้ลิเวอร์พูล 0-1 ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรียอา เอมโปลีเสมอเวเนเซีย 2-2 โบโลญญาชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 เอซีมิลานแพ้อตาลันตา 0-1 ผลฟุตบอลสเปนลาลีกา เรอัลบายาโดลิดแพ้โอซาซูน่า 2-3 บียาเรอัลเสมอเรอัลโซเซดัด 2-2 เซบียาเสมออาลาเบส 1-1 เรอัลมาดริดชนะแอตเลติกบิลบาว 1-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เอาก์สบวร์กเสมอไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 0-0 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัค 3-2 ซังเปาลีเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 1-1 ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีก 1 ลีนส์ชนะโอแซร์ 3-1 แรงส์ชนะตูลูส 1-0 เบรสต์แพ้ลอง 1-3 นีสชนะอองเช่ 2-1 แซงเอเตียนชนะลียง 2-1 ผลฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกา 2 เอสวีดาร์มสตัดท์ 98 ชนะฮันโว 96 3-1 เอสเอสวีอูม 1846 แพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน 2-3 คาร์ลสรูเอสซีชนะกรอยเธอร์เฟิร์ธ 1-0 มักเดบุร์กชนะยาเลเกนเบิร์ก 3-0 โคโลญชนะฟุสเซนมุสเตอร์ 3-1 ผลฟุตบอลสเปนลาลีกา 2 เอฟซีกาตาเฮแพ้กรานาดา 2-3 คอร์โดบา CF เสมอเรอัลโอเบียโด 0-0 เอลชี CF เสมออัลบาเซเต้บาลอมเป้ 2-2 เดปอร์ติโวลาคอรุญญาเสมอซีดีเตเนริเฟ่ 0-0 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวีซี เอฟซีอูเทชชนะอาแจ็กซ์ 4-0 ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีก 1 เจจู SKFC ชนะโปฮังสตีลเลอร์ 2-0 ยองบุกฮุนไดมอเตอร์ชนะแดกู FC 3-1 ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีก อัสบอร์กแพ้ซอนเดอร์จิสเก้ 2-3 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J1 ลีก ฟาเกียโนโอกายาม่าแพ้คาชิมะแอนเลอร์ 1-2 วิสเซลโกเบชนะมาชิดะเซลเวีย 1-0 นาโกย่าแกมปัสชนะซานเฟรชเซฮิโรชิมา 2-1 ชิมิซุเอสเพลสชนะอวิสปาฟูกุโอกะ 3-1 โยโกฮาม่าเอฟซีเสมอกัมบะโอซาก้า 1-1 เซเรโซโอซาก้าเสมอ FC โตเกียว 1-1 โชนันเบลแมร์แพ้คาชิวะเรโซ 0-1 คาวาซากิฟรอนตาเล่เสมอโตเกียวเวอร์ดี้ 0-0 อุราวะเรดไดมอนด์ชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 3-1 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J2 ลีก โรอัสโซ คุมาโมโตะ แพ้ เวกันต้า เซนได 0-1 เจอีเอฟ ยูไนเต็ด อิชิฮาร่า ชืบะ ชนะ โออิตะ ทรินิต้า 1-0 เบราบิก อาคิตะ ชนะ จูบิโล อิวาตะ 2-1 คอนซาโดเล่ ซัปโปโร ชนะ ฟูจิเอดะ เอ็มวายเอฟซี 2-1 เอฟซี อิมาบาริ เสมอ อาร์บี โอมิยะ อาร์ดีจา 0-0 โตคูชิมะ วอติส แพ้ มิโตะ ฮอลลี่ฮอค 0-1 คาทันเลอร์ โตยาม่า แพ้ อิวากิ เอฟซี 1-2 ผลฟุตบอลเกาหลี เคลีก 2 อันซันกรีนเนอร์ เอฟซี แพ้ ปูซานไอปาร์ค 1-3 กยองนัม เอฟซี ชนะ กิมโป เอฟซี 2-1 อันซานมูกุงฮวา เอฟซี เสมอ ชุนนัมดากอน 0-0 ผลฟุตบอลนอร์เวย์ เอลีเตเซเรียน ทอมโซ แพ้คริสเตียนซุน 2-3 ผลฟุตบอลสวีเดน ออสเวนคาน ออสเตอร์ แพ้ เอไอเค เฟรมติด 0-1 บรอมมาพอชคานา ชนะ ไอเอฟเค มานาโม 3-2 ไอเอฟเค โกเตบอร์ก แพ้ บีเค ฮักเคน 2-3 ผลฟุตบอลออสเตรเลีย เอลีก ซิดนีย์ เอฟซี ชนะ นิวคาสเซิลเจต 3-2 เซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ส เสมอ มาคาเธอร์ เอฟซี 2-2 ผลฟุตบอลจีนฟุตบอลซูเปอร์ลีก ฉางชุนย่าไถเสมอ ยูนนานหยูกุน 0-0 เหอหนาน เอฟซี ชนะ ชิงเต่าไฮนุย 3-1 ชิงเต่าเวสต์โคสต์ ชนะ ต้าเหลียนหยิงป๋อ 2-0 เหมยโจวฮักกา ชนะเซินเจิ้นเผิงซิตี้ 3-0 เทียนจินจินเหมินไทเกอ ชนะเจ้อเจียงโป 2-0 เซี่ยงไฮ้อีสต์เอเชีย แพ้เฉินตูหลงเฉิน 1-3 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7มัม @gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ด7แม่นะครับ